สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ย จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับผม วันนี้เป็นวันที่ สามเดือนหก แปดโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับวันพฤหัส เดี๋ยวพาชมบรรยากาศการขึ้นต้นมังคุดรุ่นมหึมา มังคุดรุ่นมหึมานะครับไปที่โรงโป๊ะชลบุรีนะครับโรงโป๊ะก็อยู่ใกล้ๆพัทยาใกล้ๆพัทยานะครับ จำนวนยี่สิบต้นนะครับรุ่นโปรโมชั่น รุ่นโปรโมชั่นนะครับ จากราคาต้นละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหลือเพียง ต้นละ สามพันห้าร้อย บาท ซื้อ นะครับ ได้เลยนะครับใครสนใจซื้อได้เลยชุดนี้นะครับก็เดี๋ยวพาดูบรรยากาศตอนนี้เดี๋ยวคัดต้นลูกค้านำรถหกล้อยาวมาวันนี้ มีสองท่านนะครับ อ่า ใครสนใจมังคุดรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่ามังคุดรุ่นนี้นี่อายุประมาณระวังยอดหน่อย ระวัง ต้องบอกว่า อายุ แปดปีได้แล้วครับก็ไปปลูกจริงจังลงพื้นดินอีกสักสองปีก็เอาแล้วนะ ใครอยากได้ปลูกมังคุดรุ่นโตๆแล้วก็อยากได้ผลผลิตเร็วๆนะครับผมก็แนะนำรุ่นนี้แหละ โปรโมชั่นนะครับต้นละ สามพันห้าร้อย บาท หลงระวังยอดหน่อย อ่านี่นะ ทุกท่านดูอย่างนี้ได้เลยนะครับดูอย่างนี้ได้เลยเนี่ยให้ดูเพราะว่าตอนนี้ก็จริงๆก็มีเพื่อนสมาชิกคัดกันไปเยอะ นะครับให้ดูกันแบบนี้สวยๆ
ก็อยู่เกณฑ์ประมาณ
คุยอยู่คุยอยู่ เดี๋ยวรอดู เป็นไงบ้างครับเห็นของจริงแล้วเป็นไงบ้างครับพี่ ใช้ได้
ไม่ได้
ใช้ได้นะอ่าสวยเลยแหละ
สวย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 
ก็เรียกว่าถ้าปลูกอีกแป๊บเดียวก็เอาละปลูกอีกแป๊บเดียวก็เอาแล้วนะครับ ผมจะไลฟ์คงไม่ยาวมากนะครับตอนนี้ก็ให้ดูบรรยากาศการ ที่ ลูกค้าของเรานะครับมาคัดไปก่อนก่อนหน้านี้ลูกค้าบอกเห็นคนที่มามาเอาเจ้าของบอกว่า ก่อนนี้นี้ก็เอามังคุดไปปลูกแล้วนะครับ แต่รื้อแต่รื้อทิ้งเลย รื้อทิ้งเลยเดี๋ยวเอารุ่นนี้ไปปลูกนะครับต้องการให้มันไวขึ้น ใช่ไหมครับพี่
ใช่
เดี๋ยว
มีมังคุดแล้วก็ทุเรียน
พูด พูดยังไงพูดยังไงว่า มีมังคุดทุเรียน
ใช่ที่เอาไปปลูกอ่ะตอนเนี้ย มันโตไม่ไม่ทันเลยมาเอาตัวใหญ่ไปใส่เลย
โตไม่ทัน
ใช่
ไม่ทันใจ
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 เลยมาเอาตัวใหญ่ไปลงแทน
อ่านี่ก็ใหญ่จริงๆแล้วล่ะ
อ่า
นี่ก็ใหญ่จริงๆแล้วนะครับ ตัวนี้จะปลูกจริงจังเอาดีๆก็สองปีก็เอาแล้วครับสองปีเอาละ ตอนนี้มันก็เข้าอายุแปดปีได้แล้วครับแปดปีได้แล้ว นี่ครับเดี๋ยวนี่พี่ขัดล็อกหมดแล้วเนาะ ใกล้หมดละ อ่าได้ครับโอเค เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวให้รถเข้ามาขันมาขนกันนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปกองรวมๆก่อนให้ได้ยี่สิบต้นแล้วก็เดี๋ยวจะต้องย้ายไป ด้านหน้านะครับเพราะว่าขึ้นหกล้อนะครับขึ้นหกล้อ เนี่ยนะลูกใครก็มาคัดกันเองนะมามาเองก็คัดกันเองเนี่ยเนี่ยเขาก็มาเขาก็มาล็อกไว้เนี่ย อันนี้เขามาล็อกไว้เนี่ยนะครับเขาเอา cable tie มาใส่ นะครับแต่คุณมาคุณก็เลือกเองได้เลยนะถ้าเพื่อสมาชิกมาเองถ้า ไม่สะดวกมาก็ ให้เราเลือกให้นะครับก็ส่งประมาณนี้แหละนะครับ ส่งประมาณนี้แหละนะครับก็คิดค่ารถตามระยะทางนะครับต้องบอกตรงๆนะ ต้นน่ะโปรโมชั่นเนี่ยถูกแล้วนะครับต้นละ สามพันห้าร้อย เนี่ยโคตรถูกเลยนะ มังคุดอายุต้องเลี้ยงกันเรียกว่าเด็กคนหนึ่งเลยนะครับเลี้ยงกันเรียกว่าเด็กคนหนึ่งเลยนะแปดเด็กแปดขวบคนหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้น ต้องสู้ค่ารถนิดนึงนะถ้าคุณอยู่ไกลอ่ะคุณต้องสู้ค่ารถนิดนึงนะถ้าคุณอยู่ไกลอ่ะเพราะว่าคุณได้ต้นที่ถูกแล้วนะ แต่ถ้าคุณบอกว่าผมอยากประหยัดค่ารถอีกคุณเอากระบะมาเองเลยครับ คุณเอากระบะมาเองเลยนะง่ายสุดละ ง่ายสุดละ เพราะว่าตอนนี้เป็น สามพันห้าร้อย โคตรถูกนะผมพูดได้เลย นี่เรียกว่าเลี้ยงเท่าอายุลูกสาวผมเลยนะครับ เลี้ยงเท่าอายุลูกผมเลยนะ เลี้ยงกันแบบนานมากนะครับ ลูกผมโตคุยรู้เรื่องเล่น คุยกับที่บ้านล้างจานทำทำอะไรได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยต้นต้นมังคุดก็โตเท่ากันนะครับ มีให้เลือกอีกเยอะ มีให้เลือกอีกเยอะ เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขนกันบ่อยมากเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไลฟ์ให้ดูนะครับเพราะวันนี้เราจะขึ้นล็อตใหญ่พอสมควรยี่สิบต้นก็เอาหนักเอาเรื่องนี่ขนไปแล้วครับ ใครสนใจผมก็ยังมีให้คุณคัดอยู่นะ คุณจะเป็นคนเล่นไม้ล้อม เล่นไม้ใหญ่ ไปปลูกรีสอร์ท ไปปลูกที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่คุณอยากจะได้นะครับเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ย มังคุดนะครับมังคุด เอาไป มาจัดได้เลยมาจัดได้เลยครับ แล้วไปไหนหมดอ่ะหลง ฮะ น้ำรถอะไร ใคร เอาไปเป็นประตูน้ำ อ่ะ เอ็นให้ทีนึงก่อน เนี่ยบบล่ามันสมบูรณ์แล้วนะครับนะ ไปเอาสองคนนั้นไปไหน
เอาต้นไปเก็บ
อ่ะไป
ไม่ร่วงแล้ว
ไม่ล่วงเราจับอยู่ เราอะจะล่วงป่ะ <coughs> ช่วยกันดันหน่อย ระวังหัวเวียงข้างหลัง เอ็นเอ็นเลยเอ็นเลย อ่อนแค่จะทุลักทุเลนะครับพอเลี้ยงนานดินก็ค่อนข้างจะ อันนี้หน่อย เอามาช่วยหน่อยแล้ว อ่าดูหันหลังหันหลังใช้หันหลัง ให้ดูมันใหญ่จริงนะครับมันใหญ่จริง ดีไลฟ์สดอ่ะเขียนไป อ่ะบอยมานี่ ไลค์ด้วยขายด้วย <laughs> ไลค์ด้วยขายด้วย อ่ะต้นนี้ต้นนี้ พี่พี่เขาล็อกไว้ละ นี่ครับสวยๆมังคุด ใครพิมพ์มา ผมอาจจะไม่ค่อยได้อ่านนะครับ เอ่อสนใจคุณได้เลยต้นละ สามพันห้าร้อย บาท จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับบอกได้เลยเพราะว่ามันแปดปีแล้วเนี่ย โอ้โยกอึ๊บ รอดูดูเข็นช่วยเข็น ไป วางท่อ อ่ะไป ได้กี่ต้นแล้วเนี่ย หกต้นระวังระวังยอดก้มหน่อย โซนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์ นะครับเดี๋ยวพาเดินดูนิดนึงนะเผื่อเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจ มังคุดรุ่นมหึมา ตอนนี้ทั้งทุเรียนทั้งมังคุดก็มีเพื่อนสมาชิกสนใจซื้อเยอะนะครับ อย่างลูกค้าท่านนี้นะก่อนหน้านี้ซื้อรุ่นธรรมดาไป ปลูกโตแล้วนะแต่บอกว่าไม่ทันใจ เอาออกครับเอาออก เอารุ่นใหญ่แทนนี่ คัดออกมาก็สวยๆกันแบบนี้ คัดออกมาก็สวยๆกันแบบนี้ครับใครที่สนใจ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นต่อต้น ต่อต้นนะครับ
คนที่อยู่แก่งกระนวน
นี่นะ
ที่เดินดู เขาบอกจะกลับบ้านแล้วกลับ
สวยๆนะครับบอกได้เลยว่าโคตรสวย โคตรสวยนี่อันนี้แปลงของเพื่อนสมาชิก ข้างเคียงเราเอากิ่งพันธุ์ที่สวนไปปลูก นะครับปลูกเพิ่งปลูกเมื่อกี้ นี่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 ผมให้ดูนะครับเผื่อเพื่อนสมาชิก สนใจซื้อนะอันนี้กี่ต้นแล้วเนี่ย หกเจ็ดต้นละเจ็ดต้นละเหลืออีกสิบสี่ต้นเออสิบสามต้น งานช้างอยู่ อ่า ผมย้ำอีกครั้งนึงนะครับถ้าคุณ มาซื้อก็ต้นละ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย จากต้น หนึ่งหมื่นห้าพันห้ร้อย นะต้นมังคุดอายุแปดปี ต้นมังคุดอายุเลี้ยงนะครับไม้เลี้ยงนะแปดปี นะครับแล้วก็ ถ้ามาเองไม่ได้ก็ใช้บริการรถเช่าของที่สวนได้นะครับคิดค่าส่งตามระยะทางแล้วแต่พื้นที่คุณใกล้ไกลนะ ก็อันนี้ต้องต้องออกเองนะ <laughs> ต้องออกเอง ค่ารถไกลหน่อยก็อาจจะแพงครับแต่คุณเชื่อว่ามันคุ้ม อย่ามองว่าค่ารถบางคนบางท่านซื้อไม่เยอะนะครับแต่มองว่าค่ารถแพงกว่าค่าค่าต้นคุณคุณให้มองราคาเต็มของต้นนะครับ ให้มองราคาเต็มของต้นไม่ใช่ราคาโปรโมชั่นนะครับ ต้นละหมื่นห้าให้คิดอย่างนี้เลยแต่คุณซื้อเพียง สามพันห้าร้อย บางท่านก็จ่ายค่ารถเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่ใต้สุดอยู่เหนือสุดอะไรเงี้ยเนาะ แต่ก็บางท่านก็สู้ไม่ไหวผมก็เข้าใจนะครับแต่ถ้าคุณสู้ไม่ไหวคุณเอารถมาเอง คุณเอารถมาเอง ได้เลย ได้เลยครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับพูดตรงๆเพราะว่านี่คือราคาที่ โคตรถูกแหละของมังคุดรุ่นมหึมาอายุแปดปี คุณทำงาน คุณเอา สามพันห้าร้อย ไปหารแปดปีครับแปดปีสามร้อยสิบห้าวันคูณแปด แล้วก็ เอา สามพันห้าร้อย ไปครับ ตก ต้นกี่บาทเองที่ผมเลี้ยงมาที่สวนเราเลี้ยงไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือราคาโปรโมชั่นที่ ดูแลเลี้ยงดูพ่นยาใส่ปุ๋ย ตลอดระยะเวลาแปดปีนะครับตลอดระยะเวลาแปดปีกับรุ่นนี้นะครับ กับรุ่นนี้ ถ้ารุ่นนี้เราเลี้ยงไปเรื่อยๆจนออกลูก หมื่นห้าไม่หมื่นห้าขายไม่อยู่นะครับ มันจะเข้าไปต้นละห้าหมื่นเลยหกหมื่นเลยนะครับผมพูดตรงๆนะ ถ้ามันออกลูกเมื่อไหร่นะเพราะว่ามันจะไปสไตล์ไม้ล้อมแล้วนะครับ คือไม้จัดรีสอร์ทละมันจะกลายเป็นไม้จัดรีสอร์ทละ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเพื่อนสมาชิกอย่างอันนี้เขาพี่เขาทำธุรกิจอะไรครับที่ เป็นผู้รับเหมาเป็นผู้รับเหมานะ
แต่เวลาว่างเขาจะไปดูแลสวนต้นไม้
สวนต้นไม้นะ มีมีเจ้าหนึ่งที่ชัยพฤกษ์ซอยสองที่พัทยา อันนี้ก็เอาวังทุเรียนรุ่นมหึมาไปปลูกครับ ก็รุ่นนั้นล้อมด้วยหมู่บ้านเลยล้อมด้วยหมู่บ้านเลยแล้วเขาซื้อที่ไว้แล้วก็ทำสวนทุเรียนในดูแถวล้อมหมู่บ้านอันนั้นมีในพัทยารถพัทยามีหลายเจ้านะครับ แล้วก็มีอย่างฟลาเวอร์แลนด์ที่พัทยาก็มีอันนั้นลงที่อ่างเก็บน้ำมาประชานปลูกสัก สองพัน ต้นบ้าง เอามาที่สวนไปอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ที่ลงโป๊ะ ก็ใกล้ๆกันพื้นที่ต่างอำเภอกัน ต่างอำเภอกันนะครับ นี่อันนี้ไปปลูกลงโป๊ะนะครับเพื่อสมาชิกแถวพัทยานะก็แถวนั้นก็ผมเข้าใจว่าก็สไตล์รีสอร์ทเยอะ หมู่บ้านเยอะ นะครับลงโป๊ะก็จะเป็น โรงเรียนแถวๆโรงเรียนป่ะครับโรงเรียน
โรงเรียนตรงโป๊ะโรงเรียนตะเคียนเตี้ย
เออตะเคียนเตี้ย นี่นะครับ โปรโมชั่นปกติต้นละ หมื่นห้าพัน เหลือเพียง สามพันห้าร้อย บาท อายุมังคุดรุ่นมหึมาแปดปีครับ บอกได้เลย ขายตลอดนะรุ่นนี้ขายตลอดนะครับ เพราะว่าราคาถ้า รู้อยู่แล้วนะมังคุดโตช้านะ มังคุดโตช้านะครับแล้วเลี้ยงให้มันยันสแลนขนาดนี้นะ คุยกันแปดปีนี่คือไม้เลี้ยงนะครับไม่ใช่ไม้ปลูกถ้าไม้ปลูกมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็โต เพราะว่านี่มันคือระบบรากเขาจะเดินไปตามพื้นดินเนี่ยอันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าอันนี้มันลงดินนะครับมันก็จะกระพือเลยพุ่มเพิ่มเวลารากเขาเดินเนี่ยมันก็จะไปทรงนี้ผมพาดูต้นที่ปลูกจริง พาดูต้นปลูกจริง นะ เนี่ยต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันลงดินแล้วมันก็จะโตอย่างเงี้ยมังคุด เห็นไหมครับ มันก็จะไวแบบมันก็จะเข้าอย่างนี้ไวเนี่ยคุณก็เลี้ยงดูดูไกลๆดิดูเทียบกับทีมงานของผมสิครับ ว่ามันใหญ่กันนะ ตายืนให้ดูเฉยๆหน่อยสิ อ่ะลองยืนดูเนี่ยเห็นไหม ยืนออกมาหันมาข้างนอก เนี่ยคุณดูคนกับคนกับต้นต้นมังคุดดิ คุณดูคนกับต้นมังคุดเนี่ยเห็นไหม สนใจสามารถ ซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยว add ไลน์มาได้เลยผมพิมพ์ก่อนว่า add ไลน์ทางไหน ผมแนะนำว่าใครสั่งซื้อก็โทรมาได้ครับหรือ add ไลน์ได้นะครับ อ่าผมพิมพ์ไปแล้วเนาะ อ่านี่มาแล้ว สุดยอด สุดยอดนะครับบอกได้เลย ดูดูดูสวยๆ ตะการตาไปดูไปดูครับได้ หก เก้าสิบเอ็ด สิบเอ็ดต้นละเหลืออีกเก้าต้น นะครับ เดินกันไปครับเดินกันไปแล้วก็ไป ไปดูที่เพื่อนสมาชิกล็อกเอาไว้ มาเองก็เลือกเองนะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ
เธอเอาโฟกอ๋อเดี๋ยวเขาเอารถถอยเข้ามาหรือว่ายังไง
ถ่ายไม่ได้ต้องขนออกไป
โฟกลิฟต์สิ
ก็เดี๋ยวต้องดูออกโฟลีออกได้ครับติดหิน เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวเราเอาต้นไม้ลงก่อนให้เด็กๆเอาไม้ลงก่อน ตาลตาล เอาคันแดงไปลงก่อนปะ เดี๋ยวเจ๊ให้ใช้คันแดง หาที่ลงข้างๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ ดูที่เขาล็อกไว้อ่ะ ดูยอดดูยอดตาลหักหักให้มุมหักมุมไม่ดี
ตัวนี้บ่ ปลาตัวนี้ตัวไป
มันใหญ่จริงๆนะครับมันใหญ่จริงๆนะ ผมโทรมา
เอารถไปไว้ข้างนอกเลย ทางหิว
โทรหาเจ๊นันเนี่ยเจ๊นันโทรมาไหม
ง่ายกว่าเราไปไปล่ามัน
น้ำวิทยาของลูกภาพเอาอะไรอ่ะ
แบบนี้ครับแบบนี้ครับ
คือยังไงอะไรไม่รู้ไม่เข้าใจ
ดูนะ
คนลากมันก็เหนื่อยพอแรงแล้วด้วย
สายมันบีบอ่ะ เดี๋ยวโทรไปโทรกลับไปหาดิมีอะไร เดี๋ยวจะได้ซื้อสายเส้นใหม่ไป อ่ายกไปแล้วระวังยอดหน่อยระวังยอดกันหน่อย นี่นะครับล็อกล็อกกันไว้ล็อกล็อกกันไว้ลูกมาเองก็เลือกเองนะถ้ามาไม่ได้เราเลือกให้นะครับก็แบบง่ายๆเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกเป็นตอนที่สองในตอนที่เราจะขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งผมผมมีธุระต้องคุยกับทีมงานผมที่กำลังพ่นยาที่แปลงสาธิตที่สี่อยู่ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่ง ตอนขนขึ้นตอนขนขึ้นเดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งรอติดตามครับเราลุงหมูตุ้ยพันไม้สนใจก็ add ไลน์ K I N G P A N D U R I N ครับ S I กิ่งพันธุ์ทุเรียน สนใจก็ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้าสวัสดีครับ